สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก
จูมาบาเนื้อหอมหลายทีมรุมจีบขอยืมตัวจากเรือ มีรายงานนะครับว่าเซาแธมป์ตันและก็ลีดยูไนเต็ดนะครับคือ 2 สโมสรจากอังกฤษที่แสดงความสนใจอยากจะได้ตัวทางด้านจูมาบากองหลังดาวรุ่งหลังร้องหมดสัญญายืมตัวเขาแล้วนะครับยังมีอีก 2 ทีมใหญ่ของยุโรปนะครับไม่ว่าจะเป็นปารีส FC จากฝรั่งเศสนะครับคนละทีมกับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับต้องแยกกันนะครับแล้วก็โคโลนจากเยอรมนีนะครับที่กำลังติดตามสถานการณ์ของกองหลังเจ้าของส่วนสูง 195 เซนติเมตรอย่างใกล้ชิดนะครับตามรายงานจากสปอร์ตวินเนตนะครับระบุว่าแมนซิตี้นะครับพร้อมเปิดทางให้นักเตะออกไปแบบยืมตัว1ซีซั่นเพื่อไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์และพัฒนาตัวเองก่อนที่จะลุยทีมกับชุดใหญ่ในอนาคตนะครับสำหรับจูมาบานะครับถือว่าเป็นกองหลังที่มีส่วนสูงถึง 195 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ยังมีตัวใหญ่ทางบอลดีแน่นอนว่าลูกกลางอากาศนั้นไปทำอะไรเขาได้แน่นอนนี่นะครับก็จะต้องปล่อยยืมตัวอีกหนึ่งฤดูกาลนะครับหลังเป๊ปได้ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าเจ้าตัวนะครับจะยังต้องไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์อีกนะครับก็ต้องมาดูนะครับก่อนหน้านี้มีข่าวว่าอาจจะไปคิโรนานะครับแต่ว่าก็ยังมีอีกหลายทีมตอนนี้ยังไม่ลงเอยนะครับว่าจะไปทีมไหนก็ต้องมาติดตามสถานการณ์ของเขาอย่างใกล้ชิดเช่นกันนะครับมาดูข่าวต่อมาเลเวอร์คูเซ่นเตรียมยื่นซื้อแม็กอาร์ตี้เมื่อตลาดซัมเมอร์เปิดอีกครั้งไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับยังไม่ยอมแพ้ล่าสุดนะครับทีมห้างยาเลเวอร์นะครับวางแผนที่จะยื่นข้อเสนอในการคว้าตัวเจมส์แม็กอาร์ตี้มิดฟิลด์ตัวรุกวัย 22 ปีของแมนซิตี้อย่างเป็นทางการเมื่อตลาดเปิดอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ตามรายงานของสกายสปอร์ตไม่ขายครับไม่ขายนะครับตอนที่แมนซิตี้ยื่นซื้อเวิร์ดนะครับคุณก็โกงราคาไปเป็นร้อยล้านนะครับโอ้โหแม็กอาร์ตี้ถ้าเกิดว่าแมนซิตี้จะขายนะครับขอ70ล้านปอนด์ซื้อไหมล่ะครับมาดูข่าวต่อมาซิตี้จำใจปล่อยยืมกิริตหลังไร้ทีมยื่นซื้อขาด50ล้านปอนด์ตามรายงานของเดอะการ์เดียนนะครับเปิดเผยว่าแมนซิตี้นะครับอาจจะต้องจำใจตัดสินใจปล่อยตัวทางด้านแจ็คกิริตไปแบบยืมตัวซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็ยังไม่มีทีมไหนที่ยื่นข้อเสนอ50ล้านปอนด์เพื่อซื้อขาดแจ็คกิริตไปนะครับทำให้ตอนนี้แมนซิตี้นะครับไม่ปล่อยโอกาสการยืมตัวเพื่อให้เจ้าตัวนั้นเรียกฟอร์มและมูลค่ากลับคืนในฤดูกาลหน้าก่อนจะตัดสินใจอีกครั้งหลังถูกตัดชื่อลุยฟุตบอลสโมสรโลกนะครับก็ต้องรอติดตามสถานการณ์ของอีกหนึ่งคนนะครับอย่างแจ็คกิริตการที่ไม่มีชื่อติดไปในทีมศึกชิงแชมป์สโมสรโลกเนี่ยสำหรับนักเตะคนหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจนะครับมันบ่งบอกอะไรสักอย่างถึงตัวเขานะครับเพราะว่าในฤดูกาลนี้นะครับบอลลีกบอลถ้วยหรือบอลอะไรก็ตามแต่นะครับเจ้าตัวยังไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ลงเลยนะครับน้อยมากนะครับจากที่ก่อนหน้านี้นะครับแจ็คกิริตถือว่าเป็นหนึ่งในลูกรักของเป๊ป กัวเดียล่านะครับแต่ว่าในฤดูกาลนี้นะครับเจ้าตัวไม่สามารถแสดงผลงานที่ดีออกมาให้เห็นเลยนะฮะมาดูข่าวต่อมาเป๊ปชี้ลุยสโมสรโลกหนุกแน่เพราะเจอหลายทีมเป๊ป กัวเดียล่านะครับบอกว่าการลุยศึกชิงแชมป์สโมสรโลกเนี่ยเป็นเรื่องที่สนุกเพราะว่าสำหรับเขานะครับจะได้ลิ้มรสบอลสไตล์แปลกๆหลากหลายจากทั่วโลกมันคือความท้าทายขีดความสามารถของทีมเช่นกันนะครับแม้แต่ ฟุตบอลลีกในประเทศเราก็ได้เจอผู้จัดการทีมหลายแบบวัฒนธรรมต่างกันไปสไตล์ฟุตบอลวิธีการเล่นก็ไม่เหมือนกันเลยแน่นอนว่าในคลับเวิลด์คัพคุณอาจจะได้พบทีมจากทีมโซนของโอเชียเนียจากโซนเอเชียโซนแอฟริกาหรืออเมริกาใต้พวกเขามีวิสัยทัศน์ต่างออกไปมีผู้เล่นและวัฒนธรรมฟุตบอลที่ไม่เหมือนกันเลยเรื่องนี้มันยอดเยี่ยมมากบรรดาหัวหน้าผู้ฝึกสอนรุ่นก่อนๆล้วนมีอิทธิพลต่อผมมากในการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆโดยเฉพาะเจ้านายเก่าของผมอย่างโยฮันครัฟเขาช่วยเบิกเนตรผมและช่วยแนะนำวิธีการต่างๆในการเล่นฟุตบอลผมมั่นใจจริงๆหากปราศจากอิทธิพลของครัฟในสมัยที่ตัวเองยังเป็นนักเตะอาชีพมันก็คงยากกว่านี้มากหากผมคิดเอาดีงานฝึกสอนทัวร์นาเมนต์นี้อีกมีทั้งหมด31สโมสรที่ต้องการสิ่งเดียวกันนั้นคือตำแหน่งแชมป์มันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมและเราจะปฏิเสธมันไม่ได้ตามปกติเมื่อผมเริ่มรายการแข่งขันใดๆใหม่ยกอย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษตัวผมเองก็ไม่เคยต้องการเริ่มคิดว่าเราตั้งใจจะเป็นแชมป์แต่ว่าเราขอเดินหน้าไปทีละขั้นเรือใบสีฟ้ามีคิวประเดิมสนามนัดแรกพบวีแดด FC จากโมร็อกโกในวันพุธเวลา 23 นาฬิกานะครับนี่นะครับก็วันพุธนะครับก็จะตรงกับวันที่ 18 นะครับนี่ก็เป็นคิวแรกนะครับในกลุ่มนะครับที่แมนซิตี้จะต้องเจอพบกับวีแดดทีมจากโมร็อกโกนะครับถือว่าเป็นทีมที่ดีทีมหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าก็ต้องมาลุ้นช่วยกันเชียร์กันต่อไปนะครับเอาละครับสำหรับข่าวใน EP นี้แอดมินก็ได้นำมาอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นกันอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันมาหน่อยนะครับใน EP นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ